หกสอง
สวัสดีครับ
อ่ะ
เด็ก
สวัสดีค่ะ
คุณยายสวัสดีครับ
จ้า
ยายนางสวัสดีค่
ครับ
สวัสดีค่ะยายนาง
ะ
ยังกัน
ยายนางสามล้านเปอร์เซ็นต์ครับงวดนี้ <laughs> นะ
โค้งสุดท้ายเตี้ย
ขั้นว่าข่าวงวดนี่คอยสิราน่วมเด้อค่ะเด้อ
แขนแขนน่วมบ่
จ้า
<laughs> บ่ได้แขวนหรอกผมว่าผมเร็วเบิ่งแล้วตัวเลขนี่
แมน
มันมากขึ้นแล้วล่ะ
อืมแล้วนะอันนี้นะหนูนี่นะแม่ซื้อไว้สามใบแล้วนี่
ไหน
นี่
ลอตเตอรี่บ่แม่
ตัว
เออเจ็ดสองเก้ามา
ตัวมักมันบ่ครับ อื ม
กแห้งโหดแห้งเนี่ย
โอ้มักแห้งแม่นบ่แม่
จ้าวงกลมไว้เลย
วงกลมมัน
ใช้ใช้บาทนี้เว้าให้ฟังตั้งแต่
แต่ว่า
แรกเริ่มเดิมที่เล่ามาดูมัน บนล่างมันเด่นมาจังไดมีตัวใดจับคู่ตัวใดจังไดแน่ครับ
อ๋อก็นี่เด้แม่ก็ยังจับไว้ให้แล้ว เพราะว่าอืมผู้ใดเขาก็ว่าเนาะอันนี้มันเป็นล่างเนาะ
จ้ะ
เด่นล่าง รองเก้าเห็นบ่ มานี่แม่แม่มาเน้นเน้นอันนี้นะอาจมันจะมาก บนล่างสองหาสองหกสองเจ็ดสองเก้านี่อาจจะมาบนล่างแต่แม่บ่มั่นใจก็คือมั่นใจตัวนี้แม่นาย
สองสี่กับสองเจ็ดบ่ครับ
จ้าล่างดี
อืม
ล่างสุดๆได้คันมามาบัดนี้คนสิแขนน่วม
อืม
บ่
อืมอืม
แล้วแขนล่ะแม่
บ่แขนจังไหนเจ้าเลขได้มูเจ้าได้แต่เลขเด่นเลขวิ่งเนาะ อันนี้นะมาล้านเปอร์เซ็นต์นี่
เลขวิ่งบ่แม่
หกบ่ครับ
หกนะ หกมาล้านเปอร์เซ็นต์กับสองนี่
วิ่ง อืม
อื มเดี๋ยวเด้อบนนี่คือเด่นที่หกแมันบ่ครับ
จ้า
ตัวร่องคือแปด
อืม
อืมตัวร่องแปด
ตัวนี้เล่นสอง ร่องเก้าเรื่องนี้ร่องเรื่องนี้นาย
เด่นสองร่องเก้าบ่ครับ
อืม
ตัวส่วนส่วนล่างเนาะ
ลาง ลาง
เอามาเบิ่งส่วนบนครับมันนี่คุณยาย
อืม
เด่นที่หก รองที่แปด
อืม
เนี่ย มาจับคู่คือเป็นมีเก้าสองสนะ
เอาเก้าสองกันยังว่าแม่บ่มั่นใจก็ได้ว่าเออให้ให้ซื้อร่างบวกบุญไว้ประมาณนี้แม่ลูก
อ๋อ อ๋ออ๋อ ครับ อ๋อเก้ากับสองมันไอตัวเป็นตัวเล่นของชุดล่างมันบ่ครับแต่ว่าเขาบ่มั่นใจอันมันอาจสิปีนขึ้นมาทั้งเทิงได้
แมน แมน
อ
ว่าขอืโทษหาตู้แหล่เราก็บ่รับอยู่นี้โอ้ยไปตัวดีข่อยเยี่ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นึง
ม ครับ อืม
ข่อยเตรียมตัวทะยานมูเจ้ามานะห้างเทียน้ำเมื่อได้อาบ
ครับ
มันเป็นหยังแม่
อืม
ก็
ค่ะ
เอาแต่ว่ามั่นใจที่สุดเรื่องค่ะเด้องวดนี้นะหกเป็นบ่บุญนะ
ค่ะ
ครับ
อืมมาดี เด่นล่างรองสารองสองคือสองสี่สองเก้าเต็มเต็มเลยค่ะคันบ่มาล่าบวช
ค่ะบ่มาลาบวชเลยแม่นบ่แม่
บูเพิ่น
แมน
มั่นใจคักแม่นบ่
ผู้เพิ่นสิให้ไปอยู่วัดอยู่บ่ล่ะ
แมนมาใจคักนี่เขาก็ซื้อคักเถอะดีนั่งงวดนี่นะ
จ้า
อันตะอึ้งก็ส่งเงินมาแม่ก็เอาเอาตัวนี้เต็มเต็มนี่เจ็ดสองเก้านี่นะ
เออ ครับ
จ้า
ลอตเตอรี่นะ
จ้า
ขั้นขั้นได้สามตัวนี้แม่ก็ได้แม่นบ่
อืม
จ้า
ครับ
ล่างหรือบนโอ้อัน
สามตัวหน้าสามตัวหลังก็ได้
เออสามตัวหน้าสามตัวหลังแม่นางแม่คิด
จ้า
ครับ
จ้า
ในใจ
อืม
ค่ะ
ขั้นออกตัวนี้โอเคลูกคอยว่าอดตายซุ่มมามานแม่นบ่
จ้า
อืม
อันนี้นะบ่ล่างนะแบบ สองสี่สองเจ็ดนะ ก็มันใจคือกันเถอะดิแต่ว่าแม่ซื้อตัวนี้นะตัวนี้มาอยู่พี่เถอะดิบัน
จ้า
เอาบานี้คุณยายเบิ่งดูบานี้ทั้งหมดทั้งมวลในที่ไปที่มาของทั้งเทิงก่อนเนาะ
อืม
มันเป็นเลขสูตรคำนวณ
แม่เลขสูตรสูตรคำนวณมาแล้วเอาจากไพ่มาของแม่
ทั้งหมดแม่นบ่ครับ
จ้า
เอง
บ่ได้เกี่ยวกับความฝันบ่นี่เด้อ
บอบอบอบริฝันเลย
อืม
จ้า
เท่าแล้วฮอดบ่ฝันน้องเงือดไหล
เอา
เอาอีหลีตัวไหน
คือว่าฝันให้แหน่
เอาก็จังว่านตัวแม่มันบ่ฝันเนาะ
คำนวณคำนวณได้ตัว ไอ้เด่นออกมาแล้วก็เอามา
แค่นี้แค่นี้แค่นี้
เสี่ยงกับฝันให้ในเปียง
บอบ่ฝันจากค่ำ
ฟันธงแค่นี้แม่นบ่แม่เนี่ย
จ้าจ้า
กับอันนี้แม่นบ่
แมน
อ๋อ
เพราะนี่เท่าที่นายงวดนี่นะผู้ใดมาแม่ก็สิปล่อยนี่เพราะว่าแม่นอนมารับกลางคืนแม่แม่ก็มาเฮ็ดเอา
ครับ
คันสิมีตัวนี้นะ หรือสิมีตัวนี้นะให้ฝันมันบอกก็บ่ฝันคือเก่า
จ้าซื้อลอตเตอรี่มากับบ่ฝันบ่แม่
อืม
แมนบ่ฝันเท่านี้แต่ว่าให้ไปเบิ่งเอาไปพิจารณาเอา
จ้า
เด็กแม่ได้เท่านี้งวดนี้แม่
ค่ะ
เอาออกมาเมดแล้ว แต่นี่คือว่าจังไรสัน
บนมี
แต่ว่าออกเบิ่งลูก ออกที่หาเท่านี้อืม
เอาวันพระครับ
วันพระ
ขึ้นสิบห้าคำแมนวันเสาร์ครับ
วันพระเท่านี้วันพระเท่านี้
เอ่อจับสามตัวนะครับ บนกับซิมีเจ็ดหกสองมันบ่ครับ
จ้า จ้า
แปดหกสอง
จ้า สี่เอเจ็ด
เจ็ดสี่สองบ่หัน
จ้า
แล้วก็หกแปดห้า แล้วก็เจ็ดสองเก้าเจ็ดสองแปด
อืม
อืมเจ็ดสองเก้าเจ็ดสองแปด คือตัวที่เน้นนี่คือเจ็ดสองเก้า
แม่น ตัวนี้ซื้อไว้หลายเลยงวดนี้คันย่านั่งถึกรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
สามมือสามมือบ่ปิดนะอันอันสีเคียงเสียง
แล้วก็ สองตัวกับเก้าสองหกสามแปดเจ็ดแปดห้าสำนีเนาะเอาคุณยายเนาะ
แมน แมน แปดห้าแปดเจ็ดนี่อันสำรองไว้ซื้อแปดสาม
อืม ครับ
หกสามแปดเจ็ดแปดห้านี่คือตัวรองไว้ซื้อตัวเน้นขึ้น
หกสาม
เก้าบอเก้าสอง
โอ้เก้าสองบ่ เนี่ย
เก้าสองสองเก้าแม่นาย
บอดี้บอดี้เดี๋ยวเด้อบนแหมบนนี่ตัวเน้นตัวไหนสองตัวนะ
หันละหันละหันละ
เน้นตัวใดแม่สองเลขสองตัวบนเนี่ยแม่จ้ะแม่
สองตัวนะ เด่นหกล่องแปดคือสิไปเน้นเก้าสองคือ
โอ้เดี๋ยวเบิ่งแม่เบิ่ง
โอ้ย
สองหกสองห้าสองเจ็ดสองเก้าอันนี้ล่างเนาะล่างเนาะ ล่างเด้อนี่เด้ออันนี้บนมันบ่นี่ บน เก้าสอง จะสิวางไหนเนาะ
หกกับแปดว่าจับคู่ใส่กันบ่ครับ
อืมบ่มัก
อ๋อมันบ่งามเนาะ คือบ่มักซื่อๆอืม
บ่มัก ก็ได้ซ้ำนี่ละนาย ได้ซ้ำนี่ละ สองห้าสองหกสองเจ็ดสองเก้า เป็นนางแม่ว่าเฮาเฮาก็สินี่ไว้ยังสี่นะเฮาบ่มั่นใจ
คือ มันเด่นลางแต่ว่ากับคะนิ่งทั้งบนนำ
แมน
แม่นบ่ครับ
แมน
หรือมันอาจสิเด่นทั้งบนทั้งล่างก็เป็นไปได้ยังซั่นแม่นบ่
ก็ได้ว่า ประมาณนั่นน่ะประมาณนั้นคือเห็นสามบ่
อืม
สามสามหยังเหรอสามหก สามหกสามสามหยังอันหนึ่ง จะสิวางไหนเนาะ
หกกับแปดว่าจับคู่ใส่กันบ่ครับ
อืมบ่มัก
อ๋อมันบ่งามเนาะ คือบ่มักซื่อๆอืม
บ่มัก ก็ได้ซ้ำนี่ละนาย ได้ซ้ำนี่ละ สองห้าสองหกสองเจ็ดสองเก้า เป็นนางแม่ว่าเฮาเฮาก็สินี่ไว้ยังสี่นะเฮาบ่มั่นใจ
คือ มันเด่นลางแต่ว่ากับคะนิ่งทั้งบนนำ
แมน
แม่นบ่ครับ
แมน
หรือมันอาจสิเด่นทั้งบนทั้งล่างก็เป็นไปได้ยังซั่นแม่นบ่
ก็ได้ว่า ประมาณนั่นน่ะประมาณนั้นคือเห็นสามบ่
อืม
สามสามหยังเหรอสามหก สามหกสามสามหยังอันหนึ่ง ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
ศูนย์สามสามหกเนาะ มาเต็มเต็มเลย เอฟ ซี นะบุ้ย ก็สิตามตามเลขจ้าหน้าคือเอาเลขแดนเนาะวันเลขวิ่งนี่
จ้ะเด็กแรก
มันเงี้ยเนาะ
บนนี่ถ้าวิ่งคือวิ่งไปที่เลขหกบอกคุณยาย
บนนะบ่
ครับ
หกรองแปด อาจจะมาสองตัวได้ก็ได้นะเนาะ
จ้ะ
อืมเป็นไปได้ครับ
อันนี้สองนี่มาเต็ม ล้านเลยนี่
ล่างนี่
จ้า
แน่นอน
แมน
ล้านเปอร์เซ็นต์
อืมมันมันอยู่หลักหลักหน่วยพร้อมนี่หนู
หน่วยสิบ อันนี้มันอยู่หลักสิบนี่หนึ่งคุณยายสอง
มันละบัดนี้เฮาให้ให้กลับเอาหลักหน่วยเนาะ ใส่หยังมาอีกบอก
จ้ะไม่อีกตั้ง
หลักหน่วยใช่ดิ
เดี๋ยวเด้อตัวสองบ่สิอยู่หลักหน่วยน่ะ
อืม
เนี่ย
เอาสองอยู่หลักหน่วยถือที่ไหนแต่ว่าเฮาเฮ็ดให้เฮากลับเอาจังซี่นะประมาณว่า คันเฮาสิเฮ็ด จังซี่แม่นบ่ ห้าสอง เจ็ดสอง เก้าสองสี่แม่ เอออีดีดิเอาเอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เลขยังนี่
เลขห้าเลขห้า
เก้า ห้า
เลขหาขึ้นไปยังสั้น
เลขห้าคือเลขเก้าใหญ่
อืม
ฮะ
เจ็ดสอง เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เฮ็ดใหม่ก่อนลูก
เอาเอา
ห้าสอง
กระดาษแผ่นนี้
เอาใครอยู่หมู่เจ้ามีเวลาเนาะ ห้าสอง เจ็ดสอง เก้าสอง เก้าสองแล้ว สี่สอง เพราะว่ามันอยู่หลักหน่วยบ่ เจ็ดสอง นี่คืออยู่หลักหน่วยเนาะ
ครับอันนั้นอยู่หลักหน่วย
คืออยู่หลักหน่วย
โอ้ยบ้านนี้เลขสองหางเง่าขึ้นเง่าขึ้นง่ายขึ้นเง่าขึ้นไกล
บ่ทั้งนี้อย่าเอาเด้อเอาไปทั้งนี้ เอาไปทั้งนี้ล่าง
ครับ
บุ้ยแม่ก็ยากแท้ดิอีหนาม่านแห้งยากแข้งบ่ได้เบิ่งเด้ออันนี้นะนี่เอาจากนี่ขึ้นมาทั้งนี้อันนี้บ่อย่าเอาหนู
ค่ะ อันไหนอะ
เอา
อืม
ต้นไหน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเด่นเด่นก่อน เด่นล่าง มันค่อยแจ้ง
ใครแจ้งกันบ่
เออสอง
สองมาหลักหน่วยเนาะ
เออ
เอามาผมก็ได้หลายใบได้
ลอง ลอง
ลอตเตอรี่ใบอยุเจ็ดสองจับไปแล้ว
เย้ย ลองเก้า ลองเก้าอันนี้คือคือร่างเนาะ เอาบาทนี้อย่าเอาเด้อทั้งนั้นเอาจากนี่ขึ้นมานี่
เอาอันนี้บอลนี่บ่แม่
จ้าจ้าเอาขึ้นมาทั้งนี้อันนี้อย่าเอาขึ้นไปทั้งพี่
อันนี้บ่เอาใช่ไหม
แมนอันนี้บ่เอาเพราะว่าแม่อันนั้นให้แล้วเพราะ
อ๋อ จ้ะ
ครับ
ว่าสองมันอยู่หลักหน่วยมันบ่เฮาต้องลงจังซี่
ค่ะ
มันบ่ล่ะ
แมนแมนครับแมน
อันนี้ก็แม่นมันบ่แม่
เอออันนี้มันแมนอยู่แล้วเจ็ดสองเก้า
ค่ะ
เจ็ดสองแปดนี่บนอยู่แล้วทั้งนี้นะเอาจากนี่ขึ้นไปหันอันนี้บ่เอา
จ้ะ
ครับ
เพราะมันเป็นตัวเก่ามันบ่
ครับ
นี่แม่ว่า
เอาเขาจะสั้นตัวบาทนี้
อันนี้ตัวใหม่แม่นบ่แม่เนี่ย
แมนตัวไม่เจ็ดสองเก้านี่
อันนี้ตัวเก่าแม่นบ่ทั้งนี้เนาะ
เออซุ่มนี่มันเป็นตัวเก่าอันนี้มาเป็นตัวใหม่จากนี่ขึ้นมานี่จากนี่ขึ้นไปนี่ทั้งนี้บ่เอา
อ๋อ
อืม
จ้ะเอาแต่เอาแค่ตรงนี้แม่นบ่ตัว
โอเคโอเคเข้าใจ ครับ
จ้า
สีน้ำเงินนี่เนาะแม่เนาะ
จ้า
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอืม
เข้าใจเนาะ
เอาเดี๋ยวผมจะลอก
นี่ล่ะเขาได้เว้ากันดุนบ่กันมาเฝ้าๆน่ะแลนว่าสันวีวี
ครับ
ค่ะ
เอาครับนี่ก็เป็นสรุปตัวเลขของคุณยายนางเนาะครับเนาะ ล้านเปอร์เซ็นต์ครับงวดนี้
สองเจ็ดสองเก้าขั้นขั้นมาออกหัวนี่ย่านางสิไปบวช
นะครับ ครับคันบอกงวดนี้ยายนางสิไปบวชเด้อครับล่าน่วมแล้วล่าน่วมแล้วเอ้าบัดนี้มาเบิ่งในส่วนบนครับผม บนนี้ตัวเด่นหกร่องแปดนะครับ เลขสามตัวกันนี้มีเจ็ดหกสองแปดหกสองเจ็ดสี่สองหกแปดห้า เจ็ดสองเก้าแล้วก็ เจ็ดสองแปดครับ
อืม
แล้วก็ในส่วนสองตัวเก้าสองหกสาม แปดเจ็ดแปดห้า ตัวนี้อ่า เอฟ ซี เบิ่งแล้วก็บ่ต้องสงสัยนะครับ เด่นหกร่องแปดเป็นหยังคือมาวงเก้าสองกับเจ็ดสองเก้าคือจังซี่ครับ คือตัวที่มันเด่นมากสุดๆเลยเนี่ยมันสิเป็นสองกับเก้าแต่ว่าคุณยายมุ่งคิดว่า
เลขมันสวนกัน สิมาเทิงล่างเทิงบน
มันอาจสิมา มันน่าจะมาล่างได้มากกว่า แต่ว่าเปอร์เซ็นต์มาบนกับหลายคือกัน ครับ คุณยายขึ้นก็เลยเอาสองกับเก้าเนี่ยลงไปเด่นไว้ทั้งล่างแล้วบนเนี่ยเด่นให้หกกับแปดครับแต่ว่าบานนี้ จับออกมาสองกับเก้าก็ยังมาอยู่บน ก็ยังมาติดบนไว้ครับ โอกาสสองเก้านี่สิมาบนมาล่าง มีโอกาสซ้ำๆกันนะครับเพราะฉะนั้นบนคุณยายก็ยังเด่นเก้าสองนะครับวงไห่แดงๆนะครับแล้วก็เจ็ดสองเก้าครับมีแค่นี้ครับผมตัวที่เด่นส่วนล่างวิ่งสองร่องเก้าครับผม สำหรับเลขสองโอกาสที่จะมาหน่วยมาก นะครับเนาะถ้ามาคือมาหน่วยได้มาก ครับจับคู่ให้ก็สิมีหกสองห้าสองเจ็ดสองเก้าสองแล้วก็สี่สองครับ เด่นไปที่เจ็ดสองกับเก้าสองครับผม เอาครับแคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องครับ
ตัว
ครับ
เฮา บ่มีทาง
ครับกตัวเลขตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลเนาะครับเนาะกับทางคุณยายเพิ่นก็ให้มาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะครับเนาะทาง เอฟ ซี ทุกๆท่านรับชมรับฟังแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณเนาะครับเนาะ ก็ลอง เบิ่งพิจารณาเอาอย่างนั้นครับ มักตัวใดชอบตัวใดก็อาจจะเลือกจับไปก็ได้นะครับเนาะ แต่ว่าถ้าบ่มักก็ผ่านไปครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลครับผม ครับ